เล่เข้ามาเล่เข้ามา
มามาไม่ใช่แล้ว
มาซื้อเสื้อผ้ากันเร็ว
ไม่ใช่
อ้าวไม่ได้ขายของเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเอาเสื้อผ้ามากองทำไมเต็มโต๊ะขนาดนี้
เราจะมาจัดกระเป๋าไปเที่ยวกัน
จัดกระเป๋าไปเที่ยวต้องเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอกาย
ใช่
โอ้โห อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนแม่แอนค่ะ
น้องกาย
วันนี้นะคะเราอยู่กัน2คนเพราะน้องกายปิดเทอมแล้วส่วนน้องเกดไปโรงเรียนค่ะวันนี้เรามีภารกิจจัดกระเป๋าซึ่งทริปนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าปกติเวลาคนไปเที่ยวต่างจังหวัดก็จะไปแบบเต็มที่3วัน4วันหรืออาจจะไปยาวกว่านั้นไม่เป็นไรอันนั้นก็คือเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ในเมื่อที่น้องกายปิดเทอมและน้องเกดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเรียนอีก2วันแล้วเขาก็จะปิดเทอมเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันหยุดคือเวลาทองของพวกเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็เลยจัดทริปรวดเดียวเลยค่ะไปเที่ยวติดกัน8วัน3จังหวัด
โอ้โห
คือเราไปรวดเดียวไม่กลับมาแวะบ้านเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เราสามารถพกกระเป๋าไป3ทริปได้อย่างสบายตัวเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ8วันที่เราจะไปกันเนี่ย3จังหวัดอย่างที่บอกนะคะเราจะไปกันที่พัทยาภูเก็ตแล้วก็หัวหินเป็นทะเลทั้งหมดโดยเราจะไปพัทยาทั้งหมด3วันก็คือเนี่ยวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะแล้ววันอาทิตย์เราเช็คเอาท์จากโรงแรมปุ๊บเราจะขับรถไปจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ขึ้นเครื่องไปภูเก็ตเป็นภูเก็ตวันที่1วันเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะก็จะเป็นทั้งพัทยากลับมากรุงเทพสุวรรณภูมิแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปภูเก็ตนะคะแล้วก็อยู่ภูเก็ตวันที่1วันที่2วันที่ 3 วันที่
เสาร์อาทิตย์ วันที่ 3 วันที่4
4แล้ววันที่4เช็คเอาท์เสร็จปุ๊บเราบินจากภูเก็ตกลับมากรุงเทพเอารถเสร็จปุ๊บเราจะขับรถไปหัวหินซึ่งอยู่จังหวัด
จังหวัดอะไรอ่ะ
ประจวบคีรีขันธ์นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นหัวหินวันที่1หัวหินวันที่2หัวหินวันที่3แล้วเราถึงจะกลับบ้านกันทั้งหมด8วันเหนาะๆนะคะและอันนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าทั้งหมด ที่มีแค่ของป๊าป๊าหม่าม้าน้องกายเบบี้เกน ไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่จัดให้น้องเกดหลายคนจะบอกว่าดราม่าอีกแล้วน้องเกดเนี่ยช่วงเนี้ยเขาอายุจะ12แล้วใช่ไหมพฤศจิกายนนี้จะ12แล้ว เขาเป็นวัยที่แบบเริ่มเป็นวัยรุ่นอะมีชีวิตเป็นของตัวเองเลือกมาเลือกเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ถูกใจเพราะฉะนั้นเชิญจะจัดเองไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องเกดเนี่ยจะเป็นคนจัดแล้วเอามายัดใส่กระเป๋าทีหลังนะคะไม่ดราม่าไม่ดราม่านะคะเราให้เขาเคารพการตัดสินใจของเขาเองอะไรประมาณนี้โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะว่าจะเอาอะไรไว้ยังไงบ้างค่ะ เนื่องจากเราไปทะเลนะคะเสื้อผ้าทั้งหมดเราก็จะเป็นอะไรที่แบบใส่ง่ายๆสบายๆอย่างอันนี้ของแม่แอนกางเกงขาสั้นอะไรประมาณนี้
ออกทะเลใช่ไหมมา
เสื้อก็จะแบบสบายๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะคือไปทะเลเราก็ควรจะเป็นชุดอะไรที่ทะมัดทะแมงเนาะกางเกงขาสั้นอะไรอย่างนี้ถึงแม้เราจะไปโรงแรม5ดาวเขาก็เข้าใจว่าแบบถ้าเราแต่งตัวแบบสบายๆก็คือเรามาพักผ่อนจริงๆของเบบี้เกนก็อาจจะมีเสื้อเชิ้ตที่แบบให้ความรู้สึกสบายๆเหมือนไปทะเลหน่อยเห็นป่ะแม้แต่ลายยังเป็นลายแบบต้นมะพร้าวลายแว่นกันแด ดนะลายเรือใบเรือใบนะเรือใบอะไรอย่างงี้เนาะส่วนของเบบี้เกนเนี่ยก็จะเยอะหน่อยก็จะต้องมีแบบ ผ้าเช็ดตัวของน้องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าใช้ของโรงแรมเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำยาซักผ้าประเภทไหนน้องจะแพ้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีของโรงแรมเขาก็จะส่งไปซักรวมหรือแบบมีพวกสารฟอกขาวอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือดู ผ้าอ้อมสิ ปึ้งนี้นะคะเอาไปเหลือดีกว่าขาดจำเทคนิคแม่แอนไว้นะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะอึแตกเขาจะอาเจียนเขาจะท้องเสียเขาจะป่วยเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นผ้าอ้อมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สารพัดประโยชน์นะคะเอามาชุบผ้าซักน้ำบิดเช็ดตัวได้นะเอามากันแดดได้หรือบางทีแบบใช้อยู่ร่วงพื้นเราก็ต้องเปลี่ยนผืนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะอย่างนึงคือไปทะเลเราควรจะมีผ้าแบบ สะบัดผิวๆบ้างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไปแบบรับลมทะเลอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาไปแบบผูกผมก็ได้หรือเอาไปคลุมไหล่เอาไปแบบเขาเรียกว่าไงกางให้ลมมันกระพือกระพือแบบนี้ได้อีกอย่างหนึ่งของเบบี้เกนที่ห้ามลืมเวลาไปต่างจังหวัดขอลื้อนิดนึงอันนี้มีอีกนอกจากผ้าอ้อมแล้วเรามีผ้ากันน้ำลายด้วยนะคะเพราะว่า น้องอ่ะน้ำลายเยิ้มน้ำลายยืดก็ต้องวันหนึ่งใช้ 2-3 ผืนอะไรเงี้ยก็พกไปก่อนอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องพกไปของเบบี้เกนนั่นก็คือผ้า รองกันฉี่กันเปียกอันนี้เอาไว้รองเวลาแบบน้องอาบน้ำเสร็จเพราะว่ามันจะมีหลายครั้งที่แจ็คพอตเวลาน้องแบบก่อนอาบน้ำหรืออาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยไม่ฉี่ที่ห้องน้ำให้เรียบร้อยแต่พออุ้มมาแต่งตัวปุ๊บก๊อกแตกนะคะนั่นแหละเราก็มีเอาไว้กันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผ้าเช็ดตัวหรือผ้าปูที่นอนของโรงแรมเขาจะเสียหายนะอีกอย่างหนึ่งของเบบี้เกนก็คือจะพกหมอนส่วนตัวไป นะคะ น่าจะครบแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวก ชุดชั้นในเราก็เลยใส่ถุงเอาไว้ให้มันไม่อุจจาตานะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเบบี้เกนนะคะโอเค อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเค็มแม่แอนจะพกกระเป๋าที่มันพับไว้ได้เสมอนะคะเพราะไปถึงอ่ะ บางทีเราก็แบบรีบเนาะก็กางกระเป๋าใบหนึ่งเลยเอาไว้ให้ทุกคนใส่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากไปทะเลใช่ไหมก็ต้องมีชุดว่ายน้ำพ่ออินเคยพูดกับแม่แอนเสมอมาว่าคนเรามันมีชุดว่ายน้ำชุดเดียวไม่พอหรอ แม่บอกว่าไม่พอค่ะเพราะว่าเราถ่ายรูปเดี๋ยวคนเขาจะจำซ้ำได้จะบอกว่าแม่แอนนี่น้อยแล้วนะคะอันนี้1ชุด อันนี้ก็อีก1ชุดเป็นกางเกงเอวสูงใส่กับบิกินี่เอาไปก่อนไม่รู้ใส่ได้ไม่รู้ได้ใส่หรือเปล่าอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะคะก็เป็นบิกินี่เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นกางเกงในตัวแบบเล็กๆหน่อยเห็นไหมเวลาเราใส่กางเกงในตัวเล็กๆเราก็จะมีแบบพวกผ้าอื่นๆอย่างกระโปรงอย่างเงี้ยนะคะมีที่แหวกอะไรประมาณนี้ สามารถแหวกแบบโชว์ขาอ่อนได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคส่วนของคนอื่นเอาไปชุดเดียวพอ อย่างพ่ออินเงี้ยเอาไปชุดเดียวผู้ชายไม่ต้องแฟชั่นเยอะอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า8วัน3จังหวัดเราจะจัดกระเป๋าลงกระเป๋ายังไงนะคะซึ่งมันเป็นทริคที่แม่แอนจะมาบอกเล่ากันในวันนี้ค่ะ สำหรับขนาดกระเป๋าเดินทางนะหลายคนที่ไม่ได้เดินทางถี่ๆและอยากจะซื้อกระเป๋าเดินทางสักใบหนึ่งแม่แอนก็จะแนะนำไว้ตรงนี้เลยเนาะคือถ้าสมมุติอย่างครอบครัวแม่แอนเวลาเราไปต่างจังหวัดสัก3วัน2คืนกระเป๋าใบนี้เอาอยู่อันเนี้ยใบขนาด26หรือ28นิ้วไม่แน่ใจแต่ว่าใบเขาเรียกว่าจะเป็นขนาดกลางคือถ้าใครได้ไปแผนกกระเป๋าเดินทางเนาะเราจะเห็นกระเป๋ามันจะมี3ขนาดด้วยกันเล็กกลางใหญ่ใบกลางเนี่ยปกติไป3วัน2คืนสำหรับครอบครัวใบเดียวพอเอาอยู่นะคะแต่ว่าถ้าสมมติมีเด็กเล็กอย่างเช่นเบบี้เกนอย่างเงี้ย มันอาจจะมีทำเขาเรียกไงของอย่างอื่นที่ทำให้เปลืองที่อย่างเช่นผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะแบบแยกกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งเป็นของเด็กโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้สำหรับถ้า4วัน3คืนขึ้นไปนะคะแนะนำให้ใช้ใบใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้จะเรียกว่าไซส์ใหญ่เปรียบเทียบให้ดูนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นใบที่แม่แอนเพิ่งซื้อมาตอนห้างเปิดหลังโควิดอ่ะคือตอนนั้นห้างเขาลดราคาเยอะมากเลยนะคะก็จะเห็นความ ขนาดเนาะ ประมาณนี้ต่างกันประมาณนี้ซึ่งในนี้จริงๆแม่แอนซื้อมา2ใบนะมันอยู่ในนี้อีกใบหนึ่งเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกัน เพราะฉะนั้นวันทริปนี้3จังหวัดเราก็จะไปกระเป๋า3ใบนะคะ อ่ะเปิดขึ้นมาตึ้งตึ้งนี่เห็นปะมันมีอีกใบหนึ่งอันนี้ซื้อมายังไม่ได้แกะเลย เพิ่งจะมาแกะวันนี้เพิ่งจะมาใช้วันนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแบบนี้มันเหมาะมากสำหรับ คนจะไปญี่ปุ่น แล้วเกิดอยากมีกระเป๋างอกใช่ปะเราจัดของไว้ในกระเป๋านี้ใบหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอากระเป๋านี้ใส่เข้าไปแล้วเราก็ปิดแล้วเราก็โหลดกระเป๋า2ใบแบบนี้เลยมันก็เลยทำให้เราสามารถแบบช้อปปิ้งขนของกลับมาได้สบายมากเลยค่ะเนี่ยจุดประสงค์ที่แม่แอนซื้อเซตเนี้ยเพราะว่ามันสามารถยัดเข้าไปข้างในด้วยกันได้ด้วยแหละ ดีงามนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของการเลือกใช้กระเป๋าเดินทางนี่จะบอกว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะจ่ายเองทั้งหมดเลยนะ ถ้าหลายคนเห็นนะมันจะมีกระเป๋าเดินทางแบบซิป แบบซิปก็คือแบบเปิดอ้อมอย่างนี้ใช่ไหมกับแบบที่ล็อกแบบนี้ ส่วนตัวแม่แอนชอบแบบที่ล็อกแบบนี้มากกว่านะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวล็อกแบบนี้อ่ะอย่างนี้ นะคะเวลาปิดก็ปิดลงมาอย่างนี้ นะคะหนึ่งมันทำให้ กระเป๋าไม่ถูกขโมยง่ายส่วนใหญ่ของกระเป๋าที่หายระหว่างเดินทางคือเขาจะใช้เจาะทางซิปเนี่ยเจาะละตืดๆหลักการอะไรไม่รู้เคยดูคลิปมาเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็เปิดแบบช่องนิดนึงแล้วเขาก็ล้วงไปเอาของในกระเป๋าขโมยของได้นะคะตามแบบสายพานสนามบินที่อยู่ดี ผีสนามบินมันเอาของของเราไปของมีค่าเพราะฉะนั้นทางที่ระวังที่ดีที่สุดอย่าโหลดของมีค่าอยู่ในกระเป๋าให้พกขึ้นเครื่องบินนะคะโอเคแต่สำหรับอันนี้ก็คือมันจะดีอย่างที่ เขาขโมยของไม่ได้นอกจากเขามีรหัสในการปลดล็อกของเรานะคะโอเคก็ตามนี้นะคะซึ่งใบใหญ่เดี๋ยวแม่แอนจะเอาไว้ใช้จัดไป ภูเก็ต4วัน3คืนใบเล็ก ก็คือไปพัทยาใบเล็กอันนู้นก็จะคือไปหัวหินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าตอนนี้เริ่มพูดเหนื่อยมากแล้วค่ะ มาเปิดกระเป๋าใบนี้กันนะคะกระเป๋าใบนี้เป็นใบที่แม่แอนใช้เดินทางเป็นประจำในหลายๆทริปบางทีมันก็จะมีของพวกตกค้างอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่า ครีมของ BabyGlen นะคะ แล้วก็มีครีมทาผื่นแพ้อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเจลหอมๆ balm gel นะคะเอาไว้เผื่อน้องคัดจมูกฟุตฟิตอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีพวกแบบถุงเท้าของ BabyGlen อันนี้คือของเหลือที่ยังไม่ได้ใช้จากทริปก่อนนะ คือถ้าเป็นของอะไรที่ใช้ประจำแล้วบางทีแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่แม่แอนแบบคิดว่าจะลืมง่ายเราก็จะไม่เอาออกอะไรประมาณนี้นะคะ หวีพ่ออินจะติดไว้เลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ลืมบ่อยค่ะ โฟมล้างหน้าก็ลืมบ่อยค่ะก็จะมีแบบเหมือนหย่อนในกระเป๋าเอาไว้เลยนะคะอันนี้เป็น bubble bath เอาไว้ตีฟองอ่างอาบน้ำนะคะโอเคแล้วก็อันนี้เป็น แผ่นเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางหรือ cleansing sheet แม่ก็จะติดไว้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เป็นตัวฆ่าเชื้อโรค UV นะคะ มันจะเป็นลูกแอปเปิลนะคะ นี่เห็นปะมันจะมีแสง UV อยู่นะคะเอาไว้ฆ่าทำความสะอาดแบบฆ่าเชื้อขวดนมอะไรประมาณนี้เนาะเวลาแบบเราออกไปข้างนอกของเล่นน้องตกขวดนมตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเฉพาะทางอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีแบบแว่นตาว่ายน้ำนะโอเคโดย1กระเป๋าสำหรับ1ทริปนะคะอันนี้พัทยา อันนี้ภูเก็ตใบใหญ่อันนู้นหัวหินก็ใบขนาดกลางเหมือนกันนะคะโดยที่เดี๋ยวเราก็จะจัดเสื้อผ้าของทุกคนไว้ในนี้เนาะแล้วก็ของที่ใช้ประจำวันนะคะอย่างเช่นพวกกระเป๋าแต่งหน้าเครื่องสำอางของแม่แอนนะคะหวีของทุกคน ชุดชั้นในของใช้ส่วนรวมสบู่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เวลาเราไปโรงแรมใหญ่ๆอะสบู่มัน ของเขาค่อนข้างดีเนาะถ้าเราแบบใช้โรงแรม 4-5 ดาวอะเราก็ใช้ของเขาอะไรประมาณนี้นอกจากบางคนมีความแพ้ต้องใช้เฉพาะเจาะจงจะพกของตัวเองก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ละคนของใช้ในชีวิตประจำวันก็คงจะ ไม่เหมือนกันก็เอาเป็นว่าใส่ไว้ในกระเป๋าทิปใบแรกนะคะเดี๋ยวแม่แอนก็จะใส่ประมาณนี้สมมุติว่าอันนี้เป็น ของในชีวิตประจำวันแม่แอนแหละเราก็ใส่ใบแรกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่แอนขออนุญาตเอากระเป๋าลงเอาเสื้อผ้าลงกระเป๋านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จัดเสร็จ1กระเป๋าแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ครบมากมายนะ เพราะว่ายังขาดชุดน้องเกดจะเห็นว่ากระเป๋ามันยังหลวมๆแม่ก็จะแบ่งด้านหนึ่งเอาไว้สำหรับของเบบี้เกนโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นก็จะมีผ้ากันน้ำลายผ้าอ้อม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำทั้งหลายแหล่แหวกๆให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ของใช้ของเขานะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นของแบบ พ่ออินแม่แอนผู้ใหญ่แล้วอ่ะเราก็ไม่ต้องอะไรเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นทริป3วัน2คืนก็จะมีเนี่ยชุดน้องกาย2 ถึง 3ชุด ชุดแม่แอน ชุดพ่ออินนะคะแล้วก็จะมีเหลือที่เอาไว้ให้ใส่ชุดน้องเกดอันนี้ยังขาดของน้องเกดยังขาด ชุดไปเที่ยวน้องเกดชุดนอนน้องเกดขาดชุดนอนแม่แอน แล้วก็ขาดพวกของใช้ส่วนตัวพวกเมคอัพครีมทาตัว มีดโกนหนวดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เราไม่ลืมที่จะเอากระเป๋าใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะคะ พกติดไปด้วยเนาะเทคนิคของแม่แอนนะคะ จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่สำหรับการจัดทริป3จังหวัด3รอบก็ได้นะเผื่อใครไปต่างประเทศยาวๆ10วัน15วันนะคะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ แบ่งให้เป็นแบบกระเป๋าใบหนึ่งประมาณ 2-3 วัน 3-4 วันนะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปิดกระเป๋าทั้งหมด หลายบ้านอาจจะแบบแจกไปเลยกระเป๋าอันนี้คนหนึ่งกระเป๋าใบนี้ คนหนึ่งกระเป๋าใบนี้คนหนึ่งเวลาใช้งานจริงอ่ะคือมันต้อง เปิด3ใบ มันก็โอเคมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่าไงจัดระเบียบของคนนู้นคนนี้ง่ายแต่ว่าไปที่พักตามต่างประเทศจริงๆพื้นที่มันไม่ได้เยอะอย่างแบบโรงแรม5ดาวหรือ4ดาวบ้านเราเนาะที่แบบโหมีที่ให้วางกลางกระเป๋าเยอะแยะอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นการจัดกระเป๋าที่เป็นสล็อตแบบ3วัน2คืนใบหนึ่ง4วัน3คืนใบหนึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ กระเป๋าเรามันไม่ใช่ว่ามันจะมาพร้อมกับตอนเราบินทุกครั้งแม่แอนเคยเจอปัญหากระเป๋าเดินทางหายเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศอ่ะตายแล้วกระเป๋าใบนี้คนหนึ่งใบนี้คนหนึ่งสมมติกระเป๋าจัดไปอันนี้เป็นของแม่แอน ใบนี้มันไม่มาด้วยเว้ยเฮ้ยทำไงดีเราต้องแบบ ติดต่อประสานงานเรื่องกระเป๋าหายพอตามเจอเสร็จมันไม่ได้มาแบบทันทีเพราะว่ามันไปกับไฟอื่นมันไปประเทศอื่นหรือบางทีมันตกหล่นอยู่ประเทศต้นทางอะไรประมาณนี้แต่โชคดีที่แม่แอนจัดกระเป๋าให้มีของทุกคนอยู่ในใบเดียวมีของทุกคนอยู่ในใบเดียวมีของทุกคนอยู่ในใบเดียวมันก็เลยทำให้เรามีเสื้อผ้าใส่ไม่ต้องไปหานะที่สำคัญคือถ้าเราทำประกันการเดินทางไปเราสามารถเคลมคือแบบเหมือนเกิดอยากจะซื้อชุดใหม่เราก็แบบอ้างว่าอันนี้เป็นกระเป๋าของเราเราก็ไปซื้อช้อปปิ้งเสื้อผ้าใหม่เอาบิลไปเบิกกับประกันการเดินทางได้ด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะทำให้เราแบบว่าชีวิตไม่วุ่นวายนะคะเพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลๆเราก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วเลยประมาณนั้นถ้าเราต้องแบบไปหาซื้อของจำเป็นเพื่อต้องใช้งานเลยมันก็จะเหนื่อยเพราะฉะนั้นการจัดกระเป๋าที่เป็นสล็อตสล็อตสล็อตแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ดีเหมือนกันเดี๋ยวพอเราใช้เสร็จใช่ปะเสื้อผ้ามันก็จะหายไปเสื้อผ้ามันก็จะหายไปมันก็จะเหลือแต่ของจุกจิกของเหลือที่เราจัดไปเผื่อสำรองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเก็บที่เหลือเนี่ย ใส่อันนี้ไว้เหมือนเดิมเอาไว้ในใช้ในทริปที่2ก็คือที่เราจะไปภูเก็ตเสื้อผ้าเค็มที่เราใส่แล้วมันก็จะอยู่ในนี้แม่แอนก็จะโยนไว้ในรถนะคะแล้วภูเก็ตเราก็จะไปแบบเป็นกระเป๋าโล่งๆใบนี้ที่มีของใช้จุกจิกส่วนตัวพวกนี้นะคะกับเสื้อผ้าสะอาดที่เหลือไว้นะคะพร้อมกับการจัดกระเป๋าอันนี้ที่เราจะมีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวสำหรับทริปภูเก็ตอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยกระเป๋าแม่แอนจะของฟูแค่ไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นว่ากระเป๋าใบนี้ที่จะไปภูเก็ตก็จะมีช่องแบบหลวมๆหน่อยเพราะว่าเราใส่แต่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็เหมือนกันก็จะหลวมๆอันนี้เป็นใบที่เป็นใบที่3ที่เราจะใช้ที่เราจะไปหัวหินนะคะเป็นไทยทริปนะคะก็จะมีแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวเหมือนกันของใช้จิปาถะนู่นนั่นนี่ซึ่งยังมีของที่ยังตกหล่นที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปอีกนะคะเพราะว่ามันต้องใส่แบบวันสุดท้ายเพราะมันจะเป็นพวกกระเป๋าเมคอัพอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้แต่ที่สำคัญคือปกติเวลาแม่แอนไปต่างจังหวัดจะมีกล่องอันนี้เป็นกล่องบล็อกพิเศษสำหรับใส่พวกอาหารการกินของเบบี้เกนเพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเราจะไปเจออาหารเบบี้เกนแบบไหนในไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้ามันอาจจะเป็นอาหารที่เบบี้เกนกินไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นแม่แอนก็จะพกตัวช่วยไปนี่ค่ะนี่เลยนะคะก็จะมีพวกอาหารนะคะปิกนิกเบบี้รสชาติต่างๆนะคะจะเห็นว่าสีสันหลากหลายนะคะก็จะมีหลายสูตรทั้งสูตร10 เดือนและ12 เดือนอะไรประมาณนี้ถ้าอันไหนที่รถไปถึงแม่แอนจะใส่ของไว้ในนี้แหละอย่างเช่นหัวหินพัทยานะคะเราก็จะไม่เอาอาหารใส่กระเป๋าเดินทางไปแต่ภูเก็ตนะคะเราจะไม่มีกระเป๋าเดินทางไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะต้องนับมื้อแล้วก็เอาอาหารน้องใส่ไปให้ครบนะคะอย่างเช่นเนี่ยเราไป4 วัน3 คืนนะคะอาหารต่ำๆน้องเกณฑ์กินวันละ2 มื้อก็จะต้องมีสัก8 กล่องเป็นอย่างต่ำนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะอย่างที่บอกไปว่าเทคนิคนี้มันไม่ใช่ว่าสำหรับแบบการจัดไปทริปยาวๆในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะมันเหมาะสำหรับการจัดไปแบบต่างประเทศทริปยาวๆเหมือนกันเราจะได้สามารถเปิดกระเป๋าใช้งานได้ทีละใบนะคะไม่วุ่นวายไม่เกะกะพื้นที่ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือแม่แอนเคยไปอย่างเขาจะมีบริการส่งกระเป๋าอย่างเช่นถ้าสมมุติเรา plan ทริปไปแบบหลายๆที่แล้วไม่วกกลับที่เดิมเราสามารถไปถึงสนามบินใช่ปะกระเป๋านี้เราไม่ได้ใช้เราคิดว่าเราจะใช้อีกประมาณ3วันข้างหน้าเราสามารถใช้บริการแมวดำค่ะขนส่งคล้ายๆ SCG Express ที่บ้านเราเนี่ย ส่งทั้งกระเป๋าเดินทางไปหาเขาไปที่พักที่เราจะเจอ จะไปอีก3วันข้างหน้าได้เลยนะคะเราก็จะไม่เสียเวลาขนไม่เสียแรงขนกระเป๋าด้วยนะคะกระเป๋าแม่แอนก็จะยังไม่ปิดจะวางอาอาซ่าๆอย่างเงี้ยแหละพร้อมเดินทางในวันรุ่งขึ้นแล้วนะคะโอเค นะแม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณแม่นะคะที่แบบปวดหัวมากเลยเวลาจะจัดกระเป๋าเพราะว่าเราคนเดียวจัดกระเป๋าของทุกคนในบ้านนะต้องไม่ขาดตกบกพร่องสมมติขาดจริงๆเวลาไม่ทันแล้วของผู้ใหญ่ขาดได้ของเด็กโตขาดได้แต่ของเบบี้เกนยังไงก็ต้องครบ ยังไงก็ต้องมีเหลือเกินไว้ดีกว่าขาดค่ะปรับใช้กับการจัดกระเป๋าเดินทางของตัวเองเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะใครไปเที่ยวไหนนะคะถ้าเอาเทคนิคไปแล้วใช้ได้ดีนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย